นะครับวันนี้ ช่อง Dragon Quest Tactics by NetNaruto จะ อธิบายเกี่ยวกับ หัวข้อที่สี่ระบบจุตินะครับ ระบบจุติจะ ค่อยๆออกมาทีละ ทีละกลุ่มใช้คำนี้ อย่างตอนนี้ rank S ที่ทำได้สองตัว rank E สองตัว rank D สองตัวแต่ที่ผมเห็นใน arena เนี่ยตัวเสือเนี่ยครับลูกเสือเนี่ย มีคนทำ ดี เจ็ด มันมันฟันแรงมากอ่าถ้าใครคิดว่าอยากจะทำ สายกายภาพ rank D แรงๆก็เชียร์ลูกเสือนะครับ rank C สองตัว rank B สองตัว rank A ก็จะเยอะมาหน่อยห้าตัว rank S มีหกตัว ตัวที่จะ ที่แนะนำกับ rank S ก็คือเรียวโอเวทเอ้ยเรียวคนครับ บอส Dragon Quest หนึ่งจะได้ skill ท่า เป็นเหมือนธาตุมืดยิงไปข้างหน้าไกล สามช่องแล้วกวาดไปห้า เป็นแนวขวางหน้ากระดานห้าช่องครับซึ่งไม่ต้องระบุตัวด้วย เป็นสิ่งที่แบบ คุ้มค่ามากครับ แต่ว่าไฮไลท์วันนี้เนื่องจากได้คำแนะนำมาจากแอดมิน คุณวิบูลย์ครับเขาแนะนำมาว่า เขา test แล้ว เอส เจ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วเขาซ้ำ ซ้ำห้ารอบครับ status แบบ สูงมาก พันสี่ เอช พี พันสี่ ความเร็วสี่ร้อยกว่าครับ ผมก็เลยมาทำคลิป จุติยกตัวอย่าง โดยการที่ นะครับระบบจุติจะเป็นระบบคล้ายๆจากภาคหลักในการ อัพแบบเป็นเป็นสายครับถ้าเราไปสุดสายด้านหนึ่งก็จะได้ skill พิเศษเพิ่มเช่นถ้าเราบนสุดเนี่ย จะจะได้ ถ้า ถ้า skill มาเพิ่มเป็นท่า missile ครับระยะไกลสามช่องแล้วถ้าเราระบุตัวอะไร ก็จะโดนเป็นเครื่องหมายบวกตามในภาพสีแดงนะครับซึ่งเด็ดมาก จากการที่ แอดมินวิบูลย์บิวมาขนาดนี้ต้องจัดตามนะครับ อ่าจะดูครับมันคืออ้าวจะอัพขึ้นต้องมานั่งกดทีละช่องทีละช่องไหมไม่ครับถ้าเกิดคุณสะสมพวกของอัพ จุติมานะครับกดแค่อันบนเลยมันจะบอกเนี่ยถ้าอัพไปถึงขั้นที่ได้ skill missile เนี่ย ใช้ดอกไม้บาน นะครับสี่อัน ใช้กิ่งไม้ กิ่งไม้ลุงอีกหกสิบสี่อันแล้วก็เงินอีกหมื่นห้าอ่ะผมทำดูนะครับ นี่ ก็จะ มันก็จะอัตโนมัติให้เราเลย ว่าอัพนี่กว่าจะมาถึงขั้นนี้ต้องใช้อะไรบ้างเมื่อกี้มันสรุปให้เราหมดแล้ว อ่าได้ skill ใหม่แล้ว แล้วก็ ที่ที่อยากได้อีกคือด้านขวาครับเนี่ย ทำให้ ได้เดิน เพิ่มอีกหนึ่งช่องครับ ผมก็ทำครับอันนี้ก็คุ้ม นะครับ ทำให้เมตัลดากอน เดินบวกไปอีกหนึ่งช่อง แล้วก็อันล่างนี่ก็เด็ดไม่แพ้กันครับ สมมุติว่า เพื่อนเราอัดเพื่อนที่อยู่ใกล้เมตันครับอัดคู่แข่งบางครั้งครับ เมตัลดากอนจะช่วยยิง missile ครับไอ้ท่าที่เป็นเครื่องหมายบวกไปหาเป้าด้วยแต่เขาย้ำว่าบางครั้งไม่ใช่ว่าเพื่อนเราอัด แล้วมันจะช่วยยิง missile ตลอดไม่ใช่ครับบางครั้ง แต่แค่บางครั้งก็โคตรโกงแล้วครับเพราะมันโดนเป็นเครื่องหมายบวก ซึ่งผมคิดว่า สมควรทำมาก ยอมครับตัวแรกที่ จุติมาประมาณเดือนกว่าผมไม่คิดจะทำครับแต่แบบ พออ่านจากรายละเอียดของแอดมินคุณวิบูลย์แล้ว เนี่ยน่าทำที่สุดแล้ว แต่ผมซ้ำแค่สองแต่ของคุณวิบูลย์เขาซ้ำ เต็มห้าครั้งหัวใจเต็มไปแล้วซึ่ง status โหดมาก ส่วนด้านซ้ายอันนี้อยู่ที่ความพอใจของแต่ละคนละ ถ้าคุณ เอาเนี่ย มันจะเพิ่มความเร็วอีกสี่สิบ อย่างตัวเนี้ยความเร็วอยู่ร้อยเก้าสิบแปดถ้าบวกอีกสิบเป็นสองร้อยกว่าแต่นี่ผมมันเร็วยังไม่เต็มแม็ก ถ้าร้อยยี่สิบก็จะเร็วกว่านี้แล้วก็ใส่ไอเทม ที่เพิ่มพลังไอ้เพิ่มความเร็วเข้าไป เพื่อให้มันได้อัดก่อนครับอืม แล้วก็จุติไม่ใช่แค่ว่ามาเอา skill เพิ่มเอาท่าเพิ่มเอาเดินเพิ่มเท่านั้น มันจะมีอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้นระบบจุติเช่นคุณอยากให้ลมแรงขึ้นเนี่ยอ่าเช่นผมจิ้มไปที่ลม เนี่ยมันลมมันเพิ่งเลเวลหนึ่งมันสามารถอัพให้เป็นเลเวลสิบ ได้คุณดูนะครับทำให้ลมแรงขึ้น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณกด อัพสิบครั้ง ใช้ดอกไม้บานห้าแฉกเนี่ย ครั้งละสิบห้า ถ้าคุณอัพเต็มนะครับมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับเนี่ย แต่นี้แค่อันเดียวนะครับคุณลองดูในจอ นี่มีอันหนึ่งแถวสองแถวสองนะมีอีกสองอัน ถ้าคุณอัพหมดเนี่ยลมที่มองในภาพในกลุ่มด้านบนสี่อันเป็นเลเวลสิบหมดมันก็ทำให้ลมแรงขึ้นอีก ถ้าคุณบอกโหตัวนี้ เนื่องจากเมตัลดากอนน่ะแพ้ ธาตุไฟเมล่าโอ้ตายง่ายจังเลยเมล่าเพียบเลย คุณก็มาอัพไอ้พวกโล่สีฟ้านะครับหนึ่งสองสามสี่คุณอัพเนี่ยพวกโล่ที่เป็น สีฟ้าเนี่ยมันจะทำให้การต้านเมล่ามากขึ้น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณอัพเต็มสิบมันต้านขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ คุณมีสี่อันก็ต้าน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทำให้ เวลาโดนตัวแพ้ทาง สายเมล่า เราก็จะโดนเบาลงอ่า ถามว่าไอ้ดอกไม้บานเก็บมาจากไหนนี่ดอกไม้บานคุณสามารถใช้ ของที่ได้จาก อีเวนต์ต่างๆเนี่ย มาเพิ่มได้ อย่างนี้เพิ่มห้าสิบอันนี้เพิ่มร้อยหนึ่ง หรือคุณเอาไปลงสู้บ่อยๆมันก็จะเพิ่มเพิ่มเพิ่มค่าดอกไม้บาน เนี่ยเต็ม ร้อยสี่สิบห้า ร้อยสี่สิบเต็มเก้าเก้าอืม ก็ ต้องบอกว่าพวกเรา ทำหลายๆตัวไม่ได้ครับเพราะว่ามันมีจำกัดไอ้ของอัพเนี่ย ผมก็เลยรู้สึกว่าการจะทำอะไรสักตัวมันต้องคุ้มค่าซึ่ง พิจารณาแล้วผมคิดว่าเมตันดากอนตัวนี้น่าทำมาก จึงมาทำให้ทุกคนดูในคลิปนี้ เชื่อว่าไม่น่าผิดหวังแล้วก็คุณวิบูลย์บอกไว้ว่าถ้ามันคู่กับเวล่า มันจะทำให้สองตัวนี้ได้ตีก่อนและแรงทั้งคู่เนี่ยก็จะสร้างความได้เปรียบใน arena อย่างมาก ส่วนใครที่ยังไม่ได้เวล่าจากตู้ที่ผ่านมาก็ ไปรอฉลองครบรอบหนึ่งปีผมคิดว่ามันน่าจะมีวนมาใหม่ ขอให้ทุกคนโชคดีกับการเปิดกาชาครับแล้วก็ขอให้ได้ซ้ำเมตันดากอนครับเพื่อให้ status ยิ่งซ้ำเยอะยิ่งดีขึ้นไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณมากอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามไว้ครับจะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆการแนะนำการ บอก skill การใช้คำสั่งต่างๆของภาษาญี่ปุ่น เข้าใจง่ายๆ กับทางช่องครับยังไงก็ขอบคุณมากที่ทนฟังมา เกือบแปดนาทีกว่าครับขอบคุณครับ